คิดถึงเจมส์นะเขินมากเลย
เอ้ยบ้าบอ
แอบชอบ
ย้อนบุญผลาเด้
ไม่แล้วจังหวะที่เขาหันมามองมึงอะคือจังหวะที่กูพูดว่ากดให้หน่อยสิอีเหี้ย
ของเยอะมากนะทุกคน
สมัยเมื่อสิบสิบกว่าปีที่แล้ว
ขึ้นรูปข้างๆเลยปึ๊บ
ปึ้ง
เอาไปขายทิ้งด้วยนะ สวัสดีครับ ผมทิวจากช่อง Tiw HAHE ครับผม วันนี้มาอยู่กับเพื่อนครับผม เจมส์ตีนั่นเอง ไม่เจอกันมานานไหม
นานเท่าไหร่วะ สองสามเดือนปะ
เออสองสามเดือนนะครับ ไม่ได้เจอกันวันนี้ก็เลยนัดมา เดินตลาดมือสอง
พันทิป
พันทิป
ไปเถอะไปไปดูไปดูดีกว่าว่าที่นี่มีอะไรบ้าง
เออคิดถึงเจมส์นะเขินมากเลย
เอ้ยบ้าบอ
เล่นดิไม่เจอกันนานหรอ
อ๋อไม่เจอกันนานเหรอ
เปล่าแอบชอบ
ย้อนบุญผลาเด้เนาะพาเฮามาพบพ้อ
เราอยู่ชั้นสองใช่ปะ แล้วที่เนี้ยคนเขาคนเขามันจะลงชั้นหนึ่งเว้ย กูก็ไปกดชั้น กูไปกดชั้นหาชั้นห้าไม่เจอ กูกดชั้นสี่ปุ๊บ คนเขาก็มองหน้ากูเว้ย
กูไม่เห็น
เออเออ กูก็มองไม่กูทำอะไรผิดวะเหี้ยเขามองหน้ากูทำไมวะ
ไม่แล้วจังหวะที่เขาหันมามองมึงอะคือจังหวะที่กูพูดว่ากดให้หน่อยสิอีเหี้ย กูกูเริ่มไม่รู้แล้วว่าเขามองมึงหรือมองกูไอ้เหี้ย
เอาอย่างนี้นี่เอง
มันเป็นมึงได้ยินด้วยแหละที่กูพูดอ่ะมันเป็นจังหวะที่เขากำลังมองปุ่มอยู่เว้ยมองปุ่มอยู่แล้วกูบอกว่าไอ้ทิวชั้นไหนวะชั้นห้าชั้นห้ากดให้หน่อยสิอีเหี้ย
เนี่ยผมเจมจัดไปแล้วอย่างหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูชั้นหกกันนะครับผมอันนี้ชั้นห้าเจมก็ เจมก็จัดไปแล้วผม ชั้นหกนี่เขาบอกว่ามีพวกโมเดลตัวการ์ตูนเดี๋ยวเราขึ้นไปดูนะครับ รอเจมจ่ายตังค์ก่อน
แล้วตอนกูตอนกูไปฮ่องกงกูก็ไม่ซื้อเมาส์กลับมานะแล้วพอกูกลับไทยกูก็สั่งจากจีนก็ไอ้ที่ใกล้ๆฮ่องกงมากูก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันกูทำทำไมวะ
เฮ้ยอะไรนะ ดังเบาะดังไม่เรากำลังจะเดินไปไหนต่อ
กูไม่รู้เหี้ยกูไม่เคยมา อันนี้น่าจะพระ
นี่มามาครั้งแรกก็จะหลงๆหน่อยแต่ก็ดีนะเดินมีแอร์ อุ้ยนี่ไงโมเดล
อ่ะดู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 ราคากันโมเดลนี้สวยนะเว้ย คิสุ
กูอยากได้แชงคูด
ดู
ว้าว ของเยอะมากนะทุกคน กว้างนะครับตอนแรกคิดว่ามันจะเล็กกว้างมาก กว้างไปนู่นอ่ะ เรา YouTube ครับผม
อ๋อ YouTube เหรอเอามีติลงว่ะ
นี่
โอ้ติดได้รอๆเลยนะ
<laughs> ครับ
โอเค สิบบาทขอบคุณครับคณะเชิญใหม่ครับ
ครับ
ผม
ผม
ครับครับ
ครับ เฮ้ยทุกคนมีของกินด้วยตรงโน้นเดี๋ยวไปดูของกินดีกว่า ผมมาเพื่อของผมมาเพื่อของกินครับ เรื่องของทุกคนมีโซนของกินด้วยนะ ไอ้ที่กูหิวข้าวด้วยเอาจริงๆสุดท้าย เจมจบที่
ขาหมู
แวะกินข้าวแป๊บหนึ่ง ไอเจมกินโคตรเยอะข้าวขาหมูพิเศษสอง
มึงไม่ต้องแดก
<laughs> กูกินด้วยกูกินด้วย เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็ไปเดินดูต่อครับผม
เจมสมัยเมื่อสิบสิบกว่าปีที่แล้ว
ขึ้นรูปข้างๆเลยปึ๊บ
ปึ้ง
สาวๆมองกันใหญ่เลย
<laughs> มองค่ะ
มองความหล่อของกูไง ได้ตัวหนึ่งผมเอาตัวนี้แล้วกันเดินวนไปวนมาไม่รู้จะเอาอะไรแล้ว
เท่าไหร่
ไม่แน่ใจว่าร้อยหนึ่งหรือสี่สิบเราไปจ่ายเลย
เอาไปจ่ายปะ
เอาไปหมดนี่เหรอเสื้อสีเขียวเดี๋ยวสักพักหนึ่งค่อยลองใส่ ผมเจมได้ของให้แมว
ของแมว
ตอนแรกว่าจะกลับบ้านนะครับผมทุกคนแต่ว่าฝนตกหนักมากเจมขับรถไม่ได้ครับ
ถ้า กูขับได้ไหมว่ากูขับไม่ได้แต่ว่ากูไม่รับประกันความปลอดภัยแค่นั้นเอง
อืมเดี๋ยวมันเป็นอันตรายไง
อ๋อ
ก็วันนี้ก็ เจมได้อะไรมาบ้าง
ได้ของแมว ได้บ้านแมวแล้วก็เมาส์ข้างหลังอะเอาไว้ทำงานนี่แม่งไม่มีอะไรเนี่ยของแมวแม่งแพงสุดเลยเนี่ย
ของผมมีเสื้อตัวเดียวสี่สิบบาทวันนี้เสียแค่สี่สิบบาทใครแบบว่าหาเสื้อผ้าใส่ก็ลองมาเดินดูได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับจะได้แบบว่าเติบโตไปด้วยกัน
เย้คนหล่อ ตอนนี้เราจะมากินล่าเถียว ล่าเถียวหรือล่าเถียงวะ
ล่าไม่รู้อ่ะ
ล่าเถียวล่าเถียวอ่าเราจะมาลองกินมันครั้งแรกกันอ่าตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นครั้งแรก
อ่าเดี๋ยวเราไปลองชิมกันเลยดีกว่า
ครั้งแรกที่ได้กลิ่นมาไกลๆอ่ะมันเหมือนกลิ่น กลิ่นเหม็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 นสาบอ่ะ แต่พอดมใกล้ๆเออมันกลิ่นหม่าล่าไม่เคยกินเลยครั้งแรก
เป็นไง ไอ้เดี๋ยวมึงลองกินก่อนมึงลองกินก่อนเลย เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวให้รู้รสชาติ
มันก็อร่อยดีนะเว้ย
อร่อยเหรอเป็นไงมันมันหวานหวานเค็มเค็ม
เออมันออกหวานหวานเผ็ดเผ็ดเค็มเค็มนิดนึง
มันมันอ่ะ ถามว่ามันหวานไหมมันหวานนะเว้ย มันหวาน หวานเผ็ดแต่ว่า
เอาไปขายทิ้งด้วยนะ
เออ <laughs> ไม่อร่อยอ่ะแม่งมันเยอะมันเหมือนแบบว่าเต้าหู้ตกตกน้ำมันอ่ะตกน้ำมันหม่าล่ามึงชอบเหรอ
มันก็กินได้อ่ะ อร่อยอยู่
<laughs> มึงกินได้มึงเอาไป <laughs> กูไม่กิน
อร่อยดี
อร่อยดีอะ
เอออร่อยดี
เตะตะกร้า
ติดไม่ติดไม่ติดไม่มีไปละ
<laughs> เอาไปติด